สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวันอังคารที่ 21 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ Kruae จะมาสอนในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาไทย เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นั่นก็คือ เรื่องคำที่มีสระอึนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เคยเห็นสระอึแล้วก็พอรู้ว่าสระอึเขียนยังไงกันบ้างแล้วนะคะบางคนก็แอบเขียนผิดกันบ้างใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีเรื่องราว และก็ความรู้เกี่ยวกับสระอึมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้มีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อ 1 เด็กๆจะต้องบอกรูปและเสียงของสระอึได้ 2 เด็กๆสามารถอ่านแจกลูกสะกดคำสระอึได้ และ 3 ใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระอึ คุณครูก็มีนิทานที่เกี่ยวกับสระอึมาฝากเด็กๆกันค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า อึ่งอ่างกับวัว นิทานเรื่องนี้จะเป็นยังไง มาฟังคุณครูเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีครอบครัวของอึ่งอ่าง อาศัยอยู่ในหนองน้ำ วันใดที่ฝนตก พวกลูกอึ่งอ่างก็มักออกมาเล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนาน ลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่งพูดกับแม่ของมันว่า แม่จ๋า แม่จ๋า พวกหนูขอออกไปว่ายน้ำเล่นแถวๆนี้นะจ๊ะ ได้สิจ๊ะลูก แล้วอย่าไปนานนักล่ะ แม่เป็นห่วง แม่อึ่งอ่างตอบลูกน้อย จากนั้นพวกอึ่งอ่างก็ได้ออกไปว่ายน้ำเล่นกัน จนกระทั่งพวกมันไปเจอกับวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังเดินมาที่หนองน้ำที่พวกอึ่งอ่างเล่นน้ำอยู่ เจ้าวัวไม่ทันสังเกตว่ามีลูกอึ่งอ่างตัวเล็กๆอยู่แถวนั้นทำให้มันเผลอเหยียบลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัว เจ้าลูกอึ่งอ่างที่รอดชีวิต เห็นอย่างนั้นก็พากันตกใจ และรีบวิ่งกลับไปบอกแม่ของมันว่า แม่จ๋า แม่จ๋า เมื่อตะกี้มีตัวอะไรไม่รู้ มาเหยียบพี่ๆน้องๆของเรา ตัวมันใหญ่มากๆเลยแม่ แม่อึ่งอ่างตกใจ เลยรีบถามกลับไปว่า ตัวอะไร แล้วตัวมันใหญ่ขนาดไหน แม่อยากรู้ ตัวมันใหญ่มากๆมากๆมากๆเลยแม่ ลูกอึ่งอ่างตอบ แม่อึ่งอ่างนึกไม่ออกว่าเจ้าสัตว์ตัวใหญ่ที่มาเหยียบลูกๆของมันคือตัวอะไร จึงพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ และพองตัวโต เพื่อให้ลูกดูว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน ตัวมันใหญ่ประมาณนี้ไหมลูก แม่อึ่งอ่างถาม มันตัวใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าเลยจ้ะแม่ ลูกอึ่งอ่างตอบไปตามที่เห็น แม่อึ่งอ่างได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกหงุดหงิดและโมโหที่ไม่สามารถพองตัวให้ใหญ่เท่ากับสัตว์ตัวนั้นได้ มันจึงพยายามรวบรวมกำลังพองตัวให้ใหญ่ขึ้นอีก และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนลูกๆพากันเตือนให้เลิกพองตัว พอแล้ว พอแล้ว แม่จ๋าไม่ต้องทำแล้ว แต่แม่อึ่งอ่างไม่ฟัง มันพยายามพองตัวให้โตขึ้นเรื่อยๆ เพราะอยากรู้ว่าเจ้าสัตว์ตัวนั้นจะใหญ่โตขนาดไหน จนสุดท้ายแม่อึ่งอ่างพองตัวเต็มที่จนตัวระเบิด และตายลงต่อหน้าลูกอึ่งอ่างทำให้ครอบครัวอึ่งอ่างรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่แม่อึ่งอ่างต้องมาตาย เพราะทำในสิ่งที่เกินกำลัง และความสามารถของตัวเองนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัว เป็นยังไงกันบ้าง สนุกไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้นอกจากจะสนุกแล้ว ยังให้ข้อคิดแก่เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า เพราะสาเหตุใด แม่อึ่งอ่างจึงต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เพราะว่าแม่อึ่งอ่างทำในสิ่งที่เกินกำลังและความสามารถของตัวเองนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่า อย่าทำอะไรที่เกินตัว หรือเกินกำลังของตัวเอง ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เกิดโทษแก่ตัวเองได้ เช่นเดียวกับแม่อึ่งอ่างตัวนี้ที่ไม่รู้จักประมาณตน พยายามทำในสิ่งที่ตนเองไม่สามารถทำได้ โดยไม่ฟังคำเตือนจากลูกๆเลย จนทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนในที่สุดนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าค่ะ มารู้จักสระอึกันเถอะ สระอึเป็นสระเสียงสั้น เวลาเขียนจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น คำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างคือคำว่ากึ คำว่ากึ พยัญชนะก็คือกอไก่ สระอึก็จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะนั่นเองค่ะ ยกเว้นว่า ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เด็กๆเขียนสระอึไว้ข้างบนพยัญชนะตัวที่สอง เช่นคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้คือคำว่าครึ คำว่าครึเป็นคำควบกล้ำ พยัญชนะต้นมีอยู่สองตัว คือคอควายและรอเรือ กฎของสระอึ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว จะเขียนสระอึไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง คอควายเป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่ง รอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง ดังนั้นสระอึก็จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะตัวที่สองก็คือ รอเรือนั่นเองค่ะ วิธีเขียนสระอึก็ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ โดยเริ่มต้นลากเส้นจากฝั่งขวาไปซ้าย แล้วลากเส้นโค้งวกกลับเหนือเส้นเดิมมาที่จุดเริ่มต้น จากนั้นเขียนวงกลมเล็กๆเหนือจุดเริ่มต้นเล็กน้อยค่ะ ดังภาพฝั่งขวามือเลยนะคะ เด็กๆคนเก่งของคุณครู ลองไปฝึกเขียนสระอึตามวิธีการที่คุณครูสอนเลยนะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึกันค่ะ หึ สะกดว่า หอ อึ หึ รึ สะกดว่า รอ อึ รึ ครึ สะกดว่า คอ รอ อึ ครึ ต่อมาเด็กๆลองมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึที่มีตัวสะกดกันค่ะ คำแรก ดึง สะกดว่า ดอ อึ งอ ดึง คำที่สอง หมึก สะกดว่า หอ มอ อึ กอ หมึก และคำที่สาม คำสุดท้าย คำว่านึ่ง สะกดว่า นอ อึ งอ นึง ไม้เอก นึ่ง ค่ะ เด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ หอ อึ หึ รออึรึ ฮออึฮึ ตออึงอตึง บออึงอบึง นออึกอนึก ลออึกอลึก ปออึกอปึก นออึงอนึง นึงไม้เอกนึ่ง ออึงออึง อึงไม้เอกอึ่ง ผออึงอผึง ผึงไม้โทผึ้ง บออึงอบึง บึงไม้โทบึ้ง หอมออึกอหมึก สออะสะ หอลออึงอหลึง สะหลึง คอลออึงอคลึง คอรออึงอครึง ครึงไม้เอกครึ่ง หอนออึงอหนึ่ง หนึ่งไม้เอกหนึ่ง คอรออึมอครึม ครึมไม้โทครึ้ม ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึง รออะงอรัง ผออึงอผึง ผึงไม้โทผึ้ง รังผึ้ง ทีนี้ลองมาอ่านเป็นคำนะคะ หน้าบึ้ง อึกกระทึก ขวดหมึก น้ำลึก ต่อมาเด็กๆมาฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ประโยคแรก แมวชอบทำหน้าบึ้ง ประโยคที่สอง แม่ทำปลานึ่ง
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 64 นะคะ แล้วให้เด็กๆดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ในวันนี้ให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัว ซึ่งเด็กๆได้ฟังนิทานจากคุณครูไปแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วนะคะ ให้เด็กๆฟังแบบทำแบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ โดยใช้เครื่องหมายติ๊กถูกในช่องวงกลมของคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เรามาดูข้อที่1กันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่1เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นลำดับแรก เด็กๆดูนะคะ ข้อไหนเป็นเหตุการณ์แรกเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายติ๊กถูกแบบคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อใดเป็นเหตุการณ์ตอนจบของเรื่องนี้ เด็กๆดูภาพและตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ แม่อึ่งอ่างตายเพราะอะไร ข้อ1โลภมาก ข้อ2ไม่ประมาณตน และข้อ3ประมาทนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปเป็นข้อ4นะคะ ข้อ4เขาถามว่าเรื่องนี้สอนอะไรแก่นักเรียน 1. อย่าอวดดี 2. อย่าเห็นแก่ตัว และ 3. อย่าพูดมากค่ะ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ โดยใส่เครื่องหมายติ๊กถูกค่ะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าข้างๆกันนะคะ ให้เด็กๆหาสระอึนะคะ ให้เด็กๆหาสระอึทำให้เด็กๆนึกถึงอะไรบ้างนะคะ ลองคิดและเขียนสระอึตามเส้นปะดูนะคะ แล้วก็ระบายสีมาให้คุณครูสวยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเอก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปและส่งมาในอัลบั้มของตนเองในกลุ่มด้วยนะคะ
London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair lady.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วในเรื่องของสระอึนะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้กันไปอย่างเพียงพอสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของสระอึนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องสระอึกันต่อนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีสระอุกันนะคะ ในส่วนของคำที่ไม่มีตัวสะกด แล้วก็มีตัวสะกดแล้วก็มีวรรณยุกต์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ